สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์วันนี้นะครับนครราชสีมาเอาชนะนครนนท์ไปได้ ซึ่งผู้เล่นที่ยังทำได้ดีตามมาตรฐานตัวเองมาโดยตลอด ก็คือไมลินปาร์คที่วันนี้เธอเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดของทีมถึง 26 แต้ม จนผู้บรรยายเอ่ยชมเลยว่าเป็นผู้เล่นเบอร์หนึ่งของโคราชในขณะนี้ ต้องชื่นชมในความปังของเธอจริงๆครับตบดีตบปังและยังบล็อกได้ดีอีกด้วย วันนี้บล็อกไปหลายแต้มเลยทีเดียว ลองมาฟังความเห็นของแฟนๆวอลเลย์กันเลยครับ ว่าจะพูดถึงปาร์ตอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่ายอมรับว่านางเล่นดีมาก ถัดมาบอกว่าวันนี้มาครบเลยนะ ถัดมาบอกว่าจ้างร้อยเล่นล้าน ขวัญใจแฟนวอลเลย์บอลไทยยาวไปเลยทีนี้ ถัดมานะครับบอกว่าไมลินปาร์คเท่ากับ 50 แต้ม ถัดมาบอกว่าปาร์คเท่ากับบอสโควิดไม่เกินจริงนะ แบกมากๆ ถัดมานะครับบอกว่าไมลีนเข่งเสร็จเตรียมจัดกระดูกสันหลัง แบกหลังมากๆ และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับก็บอกว่าไมลีนเล่นดีนะ เสิร์ฟลูกพุ่งมากๆ ซึ่งแอดนะครับก็เห็นในความตั้งใจของเธอนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมโคราชด้วยนะครับ วันนี้สามารถเก็บ 3 แต้ม ชนะเป็นนัดแรกไปได้สำเร็จครับ ยอดเยี่ยมมากๆ